สีขาวอัน เสื้อสีน้ำเงินนี่ก็อันชุดของท่านอาจารย์นงรักไคขุนทดเด้นี่หมู่เด้นี่ สนับสนุนครีเอเตอร์เด้นี่ค่ะ ได้ฟ้อนยกหนึ่งเดี๋ยวได้เพื่อนนี่ <laughs> จ้า จุดเขียวกับงามมักคือกันย่างแดงกับชมพูอีกตัว เอาก็ค่อยๆว่ากันไปคันบ่เหียนกับฟ้อนบ่คักเนาะคันชุดเหียนกันส่งฟ้อนคักๆซั่นนี่ค่ะ ฟ้อนม่วนฟ้อนยินเว้าเรื่องฟ้อนเนาะค่ะแม่แจ๋วก็มักแต่น้อยแต่น้อยเป็นเด็กน้อย ไปนำพ่อไปนำแม่ ไปยามพี่ยามน้องยามหมู่พ่อหมู่แม่เพิ่นก็ให้ฟ้อนให้เบิ่งแม่ค่ะก็สิฟ้อนเป็นแต่น้อยตัวเนาะคันเบิ่งทรงเนาะ ได้ฟ้อนให้อัน เป็นหน้าเป็นตาแก่พ่อแก่แม่อยู่แม่ค่ะ <laughs> เพิ่นให้ฟ้อนอันใดเฮาก็ฟ้อนเป็นเบิดเฮาก็มักฟ้อน เฮาก็มักมีความสุขแหมค่ะ มักมีความสุขมักฟ้อน มักหมู่มักเว้านะคะมักคุย มักเว้าให้หมู่ม่วน มักเว้าให้หมู่มีความสุขค่ะ มันเป็นอัตโนมัติอยู่แม่แจ๋วว่า คันยาม เผชิญกับปัญหาอิหยังต่างๆ มันสิมีความสุขที่เรา สะสมมาเนี่ยล่ะค่ะ มันมันเอาชนะพลังบวกที่สะสมมามันเอาชนะพลังลบ ได้เลยแหมค่ะ เป็นตางึดอยู่ แม่แจ๋วว่า โอ้เฮาในอันใดเฮาคิดอันใดก็เป็นอันนั้นเดะเนาะค่ะคิดในเรื่องใดก็เป็นคิดเรื่องนั้น อันบ่ทันได้ถูกแต่รางวัลที่หนึ่งเนาะ นอกนั้นถูกมาเบิดแล้วค่ะ อันคิดว่าสิได้สิดีสิหยังสิได้อีหลีค่ะ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งก็ท่าอยู่เนาะพี่น้องท่าบ่ค่ะ แม่แจ๋วก็ท่า ท่านำกันเด้อ ผู้ลางคนว่าบ่ซื้อจักเที่ยพะนะ <laughs> โอ้ยบ่ซื้อจักเที่ยก็จักว่าสิอยากถูกนำหมู่เฮ็ดหยังดอก บ่ซื้อก็บ่ถูกแหล้วเนาะค่ะ <laughs> ซื้อก็จั่งถูก ซุมื้อนี้ในแอปเป๋าตังเป๋าตุงมีเบิด ลอตเตอรี่น่ะ ซื้อได้หม้องใดก็ได้เบิดอยู่ ซื้อแล้วได้เงินบ่แม่แจ๋วได้แม่แจ๋วก็ได้อยู่เนาะ สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้อยู่ ก็เสี่ยงไปเด้ค่ะแม่แจ๋วก็ได้แต่ก่อนเล่นบ่เป็นดอกบัดนี้ว่างค่ะ เขาว่าหยังเฮ็ดนำเบิดเพราะว่าว่าง ว่างก็คือเป็นเดะ สมัยบ่ว่างบ่ว่างบ่ว่างค่ะ ช่วงหนึ่งแม่แจ๋วก็ทำรายการวิทยุนำดูหมอนำควบคู่กันไป มีช่วงหนึ่งก็หยุดทำรายการไปหยุดเอาเองเด้ค่ะ สปอนเซอร์ยังแล่นหาแม่แจ๋วอยู่เดะแต่ว่าแม่แจ๋วหนีสปอนเซอร์ค่ะ ห่าลางเทื่อมันอิ่มพี่น้องเข้าใจคำว่าอิ่มเนาะ อิ่มเฮาอยู่โดนอยู่คักก็อิ่มค่ะ เกิดความอิ่มเฮาก็ มาศึกษาในสิ่งที่เราชอบอีกอันหนึ่ง การพยากรณ์ดวงดูไพ่ยิปซีไพ่ป๊อกดูเลขเจ็ดตัวเก้าฐานแม่แจ๋วก็ศึกษามาก็มาเป็นอาชีพอยู่พักหนึ่งพอเรามีความรู้ อ่าได้ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือผู้อื่นนำแล้วบัดทีนี้มาพ้อพุทธวจนะ จังเลยบัดนี้ พระพุทธเจ้าบ่ยกย่องสรรเสริญในการทำนายทายทัก ฟังพระสูตรพระสูตรฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วเข้าใจเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีผู้มาถามมาเบิ่งมาหยังแม่แจ๋วก็ให้ข้อมูลให้ความรู้อยู่ก็บ่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวแต่ว่าแม่แจ๋วให้ยึดหลัก พุทธวจนะจ้ะของพระพุทธเจ้า เราพี่น้องสิมีความสุขค่ะ บ่เข่งบ่อิหยังเด้ค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่อานาปานสติลมหายใจ เข้าออก อยู่ที่วิธีคิด อยู่ที่เห็นเกิดเห็นดับ อริยสัจสี่ค่ะ ผู้ใดก็ฮู้อยู่อริยสัจสี่เป็นไดแต่ลึกๆแล้วอยากให้ฟังพระสูตรค่ะ ทุกคนรู้แต่ว่ามาฟังพระสูตรของพระพุทธเจ้าฟังอยู่ไสแม่แจ๋ว YouTube ก็มี Facebook ก็มี TikTok ก็มี search เข้าไปทำไมคะพุทธวจนะว่าซั่นเนาะค่ะ พระอาจารย์คึกฤทธิ์เพิ่นนำมาเผยแผ่เด้เพิ่น ว่าเพิ่นก็มีหลักฐานมีหยังทุกอย่างทุกแนวเด้บ่แม่นความสอนของมันคำสอนพุทธเจ้าแข็งๆตัว เห็นบ่แม่แจ๋วแทรกเลยเด้แทรกบอกพี่น้อง ความสุขเป็นหยังแม่แจ๋วคือมีความสุข เพราะว่าแม่แจ๋วมีที่พึ่งมีสรณะเนาะสรณะแปลว่าที่พึ่งค่ะ ประทีปแปลว่าแสงสว่าง ตัว เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ตามภาษา คนอายุส่ำนี้จ้ะ เป็นแม่ก็ได้เป็นยายก็ได้ จ้ะ อยู่ระดับเดียวกันก็สิมีหลายอยู่ตัวมาเฮ็ดครีเอเตอร์ก็ได้เนาะ จ้ะเอาประสบความสำเร็จนำกัน เห็นเพิ่นประสบความสำเร็จแล้วก็ชื่นชมยินดีนำเพิ่นดีใจด้วยความจริงใจจ้ะ